งามงาม
มันเน่าก็ตัดถิ่มบ่ต้องเอาไว้
ใส่เวลาจักเดือนครับป้านี่
เดือนหนึ่งเดือนกว่าพุ่นละ
เดือนกลัว บวบนี่นะ
เดือนกว่าพุ่นแล้วบอกนี่ด้น
ตามเสีย ดข้างแล้วเนาะ
ตามสิเฮ็ดได้
ใส่เวลาหลายเดือนคือกัน
หลายเดือนอยู่
บวบมีแต่หน่วยงามๆใส่เวลาเป็นเดือนกลัว
ตัดเอาหน่วยตัดถือ
ไปถือต้องผุดป่าทั้งหนาสวนหุ่น นี่ละ บวบ1 กิโล โอกาสดีนะครับได้มาซื้อบวบป่านะครับนอกได้มาสนับสนุนสินค้าทางการเกษตรปลูกเองนะครับนะ นะครับ มีแต่หน่วยงามๆครับบวบ สนับสนุนสินค้าทางการเกษตรกับป้ามาแล้วนะครับนะเดี๋ยวเราก็จะทำพิธีมอบให้สูตรนะครับเพื่อประกอบอาหารต่อไปครับเอามอบให้สูตรเลยครับมอบให้สูตรเลย ไปครับนี่
โอ้ โอ้